สวัสดีสำบายดีจ้า
จะมัดเขา
ค่ำแลงนี่มามัดข้าวจ้าย่านฝนตกห้ำ
เขาหน้าบ้าน
เกี่ยวไปน้ำมัดไปน้ำจ้า
บ่ทอกันปานไหน
มัดแล้วก็ขนไปกองเนาะพี่น้องไว้ ย่านฝนตกเป็นมืดมืดครึมครึมวาดใดวาดหนึ่งจ้า เที่ยวแดดเที่ยวครึม ไว้ใจบ่ได้แล้ว ก็เลยต้องมัดน้ำจ้ามัดมือละ100มัดนี่ล่ะบ่มัดหลายเพราะว่าบ่ได้เกี่ยวมือละหลายนะจ้า นี่คือ ข้าวเจ้ากลางจ้าเกี่ยวไว้เฮ็ดข้าวปลูก
ต่อก็อ่อนอ่อน
จะเฮ็ดมัดใหญ่แน่เพราะว่าจะพาดเอานะจ้าบ่ได้ใส่รถสี เกี่ยวแล้ว2 ไร่จังสิอันพาดเทื่อเดียวเลยจ้ะ บ่ได้มีรถอีแตกคือเพิ่น มัดแล้วก็ ขนแบกเอาพี่น้องแบกไปนำ มัดได้เทื่อละ20 มัด เทื่อละ20 มัด ก็แบกไปไว้ผาล้านน้ำจ้ะ เอาผาล้านมาปูไว้กลางให้หน้า จะเฮ็ดไปนำ จ้ะจะเอาไปไว้ผาล้านนี่จ้ะบัดนี้ ไว้ผาล้านเอาคนมากองไว้ ยามมื้อแลงมากก็เอาผ้าโปกไว้เด้จ้ะ เพราะว่าเทื่อฝนตกยามมื้อแลงมามันยากมาโปกเนาะจ้ะ
เอาเองเนาะงานค่ะ
เดี๋ยวจังสิหาผ้ามาโปก เมื่อยเมื่อยพี่น้องขน ขั้นค่ายกับปะนั่นละพุ่น เพื่อจะแล้ว มัดน้ำขนน้ำ แนวผู้เดียวเนาะจ้ะ ผู้เดียวเลยเฮ็ดแบบนี้ ก็บ่แล้วง่ายดอกจ้ะมันก็ดนอยู่ ต้องใช้เวลาเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาแบกเอาแบกก็ได้เทื่อละ6 มัด บ่ได้หลายดอก ย่านมันโยด
พี่น้องเอ้ย
เวลาเฮาเฮ็ดแบบสมัย โบราณเนาะจ้ะสมัยพ่อสมัยแม่เฮาเพิ่นก็พาเฮ็ดแบบนี้ล่ะแต่ว่าแต่กี้เพิ่นหาบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันบ่ได้หาบ ทุกมื้อนี่ แบกก็เลย แบกแล้วเที่ยวนี้ก็จะพักผ่อนซะก่อน จั่งจะมัดต่อ ร้อนหลายพี่น้อง ร้อนหลาย โอ้ย เทิงฮ้อนเทิงคันคายละ ถอดหมวกก่อน เซาเมื่อยซะก่อน
ฮ้อนหลาย
ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย พักผ่อนก่อน
พี่น้อง พักก่อนบาดนี้
พักผ่อนจักบาดก่อน จั่งจะมัดต่อ
เลยพัก
ใจจะขาด เมื่อย เมื่อยเฮาก็พักผ่อนนำเนาะจ้ะ บกไว้เด้อจ้ะ บกไว้ก่อน ค่ำแลงมา คันฝนตกยามเดิกก็มายากนะจ้ะ เฮาผู้หญิงเนาะจ้ะ มาไฮ่มานาก็มายาก ก็เลยปกไว้ก่อน